โอเค เราตำส้มตำเสร็จแล้ว คราวนี้ เรามา ชิมดูนะคะว่าส้มตำร้านยำออนไลน์จะนัวแค่ไหน นี่นะคะที่ตำเมื่อสักครู่นะคะ ทุกคนดูดูหน้าตา มีขนมจีนด้วยนะคะ ขอขออนุญาตหมุนนะคะหมุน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  อ่าหมุนให้ทุกคนดูแบบนี้นะ โอเค เริ่มนะคะ ไม่รอแล้วนะ หืมขนมจีนนะคะ อือหือ อร่อยแซ่บเวอร์ค่ะทุกคน ใครว่างอยู่แถวนี้ก็เชิญนะคะ หืม อร่อยมาก คือยังเผ็ดและนัวค่ะ คือแม่ค้าชอบทานเผ็ดอยู่แล้วนะคะ หืม พร้อมค่ะ หืม ซีดมากค่ะสะใจ ที่เห็นแบบนี้คือ แม่ค้าเผ็ดนะคะ เพราะว่า ตอนตำแม่ค้าใส่พริกเยอะมาก อร่อยมากค่ะ อื้อหือ พริกมาเต็ม ที่จริงส้มตำถ้าไม่เผ็ดก็ไม่นัวนะคะ ไม่เผ็ดก็ไม่ไม่ถึงเครื่องอะค่ะ one two three อื้อหือ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ คือ คือลูกค้าการันตีความแซ่บเวอร์ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวให้ดูว่า ทุกคนอ่ะ ชิมส้มตำกุ๊กไก่ไทยเรสตอรองไปแล้ว ทุกคนจะมีอาการยังไง แต่ตอนนี้แม่ค้าเผ็ดมาก อื้อหือ ทำโตไปนะคะ อันนี้คือยอนะคะ ยอใส่ยอด้วย ต้องกินกับขนมจีนค่ะ ไม่จีนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ <coughs> เผ็ด แล้วก็ใส่ ใส่ความนัวเข้าไป มีเห็ด มียอ ใส่เห็ดก็ได้นะคะ อื้อหือ ฟินมากเลยค่ะทุกคน ฟินจริงๆค่ะ ไม่ลองไม่รู้ ส้มตำรอบดึกค่ะ อื้อหือ อื้อหือ นัวมาก ใครไม่ลองต้องมาลองนะคะ อือหือ ครบเครื่องถึงถึงใจ สูตรปลาร้าก็เป็นของแม่แม่ค้าทำเองนะคะ แม่ค้ามีสูตรเฉพาะ อือหือ อร่อยค่ะ อร่อยทุกคน แล้วก็ สูตรน้ำเชื่อม แม่ค้าก็ลองผิดลองถูกของแม่ค้าเองนะคะ จนได้รสชาติที่ลงตัวเข้ากันและนัวมาก ใครสนใจคือแม่ค้าเปิดคอร์สสอนตำยำนะคะ เข้าติดตามเพจได้เลย หืม หืมกินลืมถอดนี่น่า ร้อน นะคะลืมถอดเครื่องแบบออกขออนุญาตถอดเครื่องแบบนะคะทุกคน ถอดเครื่องแบบออกแล้ว เผ็ดมาก โอเค อืม เมื่อสักครู่แม่ค้าใส่ทั้งหมึก ยอ กุ้ง หอย ปู แล้วก็มีอะไรอีก มีหน่อไม้ มีถั่วนะคะ มี มีผักบุ้งลวก หน่อไม้ก็ลวกนะคะทุกคน อือหือ อร่อยมาก อืม กินส้มตำมาชดโควิดค่ะ อร่อยมากค่ะ ใส่น้ำเนื้อเข้าไป อือหือ ทุกอย่าง แม่ค้าใจดีมากเลยนะคะ ใครที่สามารถรีวิวได้แซ่บนัวที่สุดอ่ะ แม่ค้าแจกฟรีไปเลย ตำรวมมิตรภาพ มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าใครกดไลค์กดแชร์ แม่ค้าก็ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ใครชวนเพื่อน หรือว่า ติดตามเพจ แนะนำ ก็ลดไปเลยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ใครมีวันเกิดก็ลดไปเลยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ Oh my god.